แบบเนี้ย
นุ่นเขาบอกว่าให้ทำ challenge อะ
ฮะ
challenge สำเร็จแล้วแต่ยังไม่ได้แก้
รวยไร
คนดูนะอันนี้คือ ทำตามสัญญาที่ทุกคนอยากให้ทำ เมื่อวานนี้ที่ได้แล้ว
อุ้ย
ไม่ทันไม่มีใครแคปทัน ทำแบบเร็วๆ
แม่งมันทำแล้วมันเจ็บเหรอ
ทำแบบเร็วๆแบบไม่มีใครหอมไม่ใครแคปทัน
ให้ดีเชฟ
ไม่มีใคร แคปทัน
ไม่เอาจริงถ้าแบบถ้ามันเป็นเรื่องจริงอะนะมันจะมีไหมคนที่แบบว่า สมมติว่าวันนี้แบบว่า
ไม่เอาอ่ะอันนี้ไม่ใจ
จะหอมเร็วๆแล้วนะ
เขาจะแต่งตัวกดดันเขาอะไรเงี้ย
เอาใหม่เลยว้าวว้าวว้าวหอมแล้ว แคปไม่ทันไม่นับ ก็บอกแล้ว ว่าแคปไม่ทัน
พรุ่งนี้ออกจากบ้านออกจาก
แต่ทำตามสัญญาแล้ว เบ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 ผมทำตามสัญญาไปแล้วนะ ทำตามสัญญาแล้วนะครับ เอาไม่หนูโอ้โหนุ่นมานี่มา ถ้าแม่น้อยสั่งต้องทำ เขาบอกว่าให้เอาไม่แม่น้อยมาไม่ทัน
เออ น่าจะ เอ้าเฮ้เฮ้
มีรอยลิปด้วย
หัวหน้ากล้องสองครั้งเลยนะจ๊ะเนี่ย และ
เฮ้เอาเฮ้เฮ้ เออ
ทำอย่างนี้ทำไม
ตาพัดก็บ่นว่าเผ็ด
แม่น้อยทำ
เฮ้
นี่วันนี้หอมสองครั้งเลยนะต้องช่วยกันตุงด้วยนะ สองทีสองหนแล้วช่วยกันตุงเลยนะ
เอาแล้วจังเลย
จุดแล้ว